นี่นี่มีไล่ตะกรวดด้วยนะครับอุ้ย ไล่ตะกรวดเลยนะ โอเคสวัสดี เอฟ ซี บังฉานะครับวันนี้เราก็ภารกิจเหมือนเดิมนะครับมีการเคลื่อนย้ายงูออกจากบ้านเดี๋ยวไปดูกันพี่ ตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ โอเคนะ เอฟ ซี หลังนี้บังฉาเคยมานะครับเมื่อก่อนพื้นตรงเนี้ย มันเป็น เป็นแผ่นไม้นะครับพื้นด้านล่างตอนนี้เขาก็รื้อกันหมดแล้วนะครับ
Yeah, there's some, well, some people here now. Okay. Right. See you later. Okay.
อยู่ในนี้
In there.
ด้านหลังด้านหลังเนี่ยแหละครับ
Yeah. And, and Gao Nu as well. I think that was for the
อันนี้
ใช่ค่ะมันอยู่ในในในอิฐนั่นเลยมันมันมีติด คิดระวังนะมันงูเห่า
โอ้ย นอนอยู่ นอนอยู่แบบชัดๆเลยนะครับ นั้น เต็ม โอ้ไซส์ใหญ่เลยนะฮะ ก็ เป็นงูเห่านะครับคิดว่าน่าจะมากินหนูฮะเพราะว่าพี่เขา ใช้กาวดักหนูนะครับใช้กาวดักหนูดักหนูทิ้งไว้แล้วก็ มีตัวนี้เข้ามานะครับ น่าจะมาหาอาหารนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเคลื่อนย้ายกัน
Uh, not yet.
Oh, not
It's a king cobra.
big one. You see?
Yeah,
โคตรใหญ่เลย โอ้เสียงดังเลยนะครับโอ้บริเวณลำตัวเขาติดกาวดักหนูตลอดเลยนะครับ นี่กาวดักหนูติดเต็มเลย โอ
Oh my god.
้ น่าจะมาหาหนูกินนะครับ หัวเหล็กลงดู หัวเหล็กลงอันนี้ โอเคนะครับ เอฟ ซี ก็นี่คือพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมของเขาที่ ที่จะเอาตัวรอดนะครับนี่นี่มีไล่ตะกรวดด้วยนะครับอุ้ย ไล่ตะกรวดเลยนะฮะ โอ้
Big one, eh?
นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยระแวง ระแวง ในเรื่องของการ ที่โดน กาวดักหนูอยู่นะครับ นี่
You want to take the video or you catch it, but
ใหญ่เลยครับ
you want to show.
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปข้างนอกกัน กาวดักหนูทั้งนั้น
Mm. Yeah, you know how to.
Really big one.
You want to see? You see?
Coming down a bit now.
Yeah, come, come.
อ่าโอเคนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นงูเห่าขนาดใหญ่นะครับนะ ถือว่าไซส์ใหญ่มากนะครับมา โดนบริเวณ กาวดักหนูนะครับกาวดักหนู <laughs> ตัวเกิดขาไปหน่อยก็ภารกิจสำเร็จนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปที่ช่องจา ขอบคุณครับ